สำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีมากๆค่ะที่จะมาแนะนำสินค้านะคะในกลุ่มประทินผิวค่ะเพื่อความสวยความงามของ
ค่ะ
S Nature นะคะ
ค่ะ
ซึ่งสินค้ากลุ่มนี้ค่ะเรามีชื่อแบรนด์นะคะที่เป็นแบรนด์หลักของเรานั่นก็คือแบรนด์ เอเดนเต้ นะคะ
ค่ะ
ซึ่งแบรนด์ เอเดนเต้ นี้นะคะก็จะมีสินค้าอยู่หลายกลุ่มค่ะที่อยากจะแนะนำนะคะก็จะเป็นในกลุ่ม White Universe นะคะ
ค่ะ
จึงเป็นชุดสีขาวนะคะที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านหน้าค่ะ สินค้ากลุ่มนี้นะคะเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวค่ะโดยเฉพาะคนที่มีผิวมันนะคะเพราะว่าจะรู้สึกว่าเนื้อครีมเนี่ยไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วก็ทาได้ทั้งกลางวันกลางคืน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะเหมาะแต่จริงๆแล้วคือทุกสภาพผิวใช้ได้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผิวมันหรือผิวแห้งนะคะสามารถใช้ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะ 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 แล้วใช้ได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่เอ่ย
จริงๆแล้ว ใช้ได้ทุกสภาพผิวแล้วก็ทุกทุกเหมาะทุกช่วงอายุนะคะแต่ว่าในจากที่เรามีการทำวิจัยไว้นะคะ
ค่ะ
เครื่องสำอางที่เน้นในเรื่องของผิวขาวจะ ตรงเป้าหมายกับกลุ่มที่มีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป
ค่ะก็คือผิวมีการสะสมเม็ดสี
นะคะซึ่ง เมลานิน
แล้วก็มีความไม่สม่ำเสมอแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะเริ่มเกิดเห็นเริ่มเริ่มเห็นชัดเมื่ออายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้ากลุ่ม
ค่ะ
White Universe ก็จะเหมาะกับลูกค้าประมาณวัยทำงานค่ะหรือทุกทุกทุกท่านเลยที่มีต้องการมีผิวขาวกระจ่างใสค่ะ
ค่ะ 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 เพราะฉะนั้นเอ่ออยากให้น้องอายช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่าผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้มีจุดเด่นยังไงบ้างที่แตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นๆในท้องตลาด
ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สำหรับสินค้ากลุ่มนี้นะคะ White Universe ตัวนี้ ทั้งเซตนะคะจะมีสี่ชิ้นด้วยกันนะคะเริ่มจากตัวแรกค่ะก็จะเป็นตัวโฟมล้างหน้าตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีชื่อว่า เอเดนเต้ White Universe Deep Cleansing Foam นะคะสำหรับโฟมล้างหน้าตัวนี้นะคะมีความพิเศษตรงที่ว่ามีเนื้อครีมที่ เนียนนุ่มนะคะแล้วก็เข้มข้นมากๆใครที่เคยใช้นะคะจะสัมผัสได้เลยว่าใช้เพียงนิดเดียวค่ะก็จะสามารถทำความสะอาดได้ทั่วทุกใบหน้าทั้งใบหน้าเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็หอมมากด้วย
ใช่ค่ะตัวนี้หอมมากแล้วก็สามารถทำความสะอาดเครื่องสำอาง
ค่ะ อืม
ที่กันน้ำได้ด้วย
ค่ะ
ค่ะเป็นลักษณะเป็นเนื้อโฟม
น่าสนใจมากชิ้นแรกเลยนะคะ
ใช่ค่ะเป็นชิ้นแรกนะคะ
ค่ะ พอล้างหน้าเสร็จซับหน้าแห้งแล้ว
สำหรับ ค่ะ สำหรับชิ้นที่สองค่ะหลังจากการล้างหน้าแล้วนะคะเราก็จะมา คืนความสดชื่นให้ผิวนะคะด้วยผลิตภัณฑ์ชิ้นที่สองของ เอเดนเต้ White Universe นะคะมีชื่อว่า Hydra Tan Liquid Emulsion ค่ะตัวนี้จะมีความพิเศษมากค่ะตรงที่ว่ามันจะเป็นลักษณะของ Emulsion เนื้อน้ำนมนะคะมีความ หอมแล้วก็มีความชุ่มชื้นสามารถคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวหลังการล้างหน้าได้อย่างดี
ค่ะเหมือนกับโทนเนอร์ในยี่ห้ออื่นๆไหมคะ
ค่ะ หลายๆคนถามเหมือนกันค่ะแต่ว่าจะมีความแตกต่างนะคะตรงที่ว่าโทนเนอร์ในทั่วๆไปเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการทำความสะอาดผิวเพียงอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
แต่ตัวนี้ค่ะของ เอเดนเต้ เนี่ยนอกจากทำความสะอาดผิวได้เหมือนโทนเนอร์ตัวอื่นๆแล้วนะคะยังช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณให้มีผิวขาวกระจ่างใสด้วยนะคะ
ค่ะ
การใช้ของเขาค่ะก็คือปกติโทนเนอร์ทั่วไปเราจะใช้สำลีใช่ไหมคะเช็ดหน้าหลังการล้างหน้าแต่ตัวนี้สามารถ
ค่ะ
ใช้ ประไปที่ผิวหน้าได้เลยโดยไม่ต้องใช้สำลีก็ได้
ค่ะ ก็คือใส่ในมือแล้วก็
ใช่ค่ะแล้วก็
พรมเบาๆใช่ไหมคะ
ค่ะทั่วใบหน้าก็ช่วยเรื่องของการบำรุงอีกชั้นหนึ่งนะคะหลังการล้างหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในชิ้นที่สองผ่านไป
ค่ะผ่านไปแล้ว
สู่ชิ้นที่สามเป็นตัวไหนคะ
ค่ะ ชิ้นที่สามจะเป็นตัวนี้นะคะมีชื่อว่า เอเดนเต้ White Universe Intensive Silky Serum นะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นเซรั่มเนื้อเข้มข้นค่ะ
ค่ะ
สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะใครที่สัมผัสแล้วจะสามารถรู้ได้เลยทั้งหลังการใช้เลยค่ะว่าจะมีผิวที่เนียนนุ่มแล้วก็ละเอียดขึ้น
ค่ะอันนี้ใช้รอบตาได้ด้วยไหมคะ
ค่ะ สามารถใช้รอบดวงตาได้ค่ะในในอันเดียวกันนะคะ
ค่ะ แล้วชิ้นสุดท้ายชิ้นที่สี่
ค่ะ ชิ้นที่สี่นะคะก็จะเป็นตัวเป็นครีมค่ะซึ่งตัวนี้ขายดีมากนะคะเพราะว่าสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะมีชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ
All Day and Night Cream
ค่ะ
ค่ะก็คือเอ่อลูกค้าจะชอบซื้อเพราะว่าพกตลับเดียวใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลย
ค่ะ ค่ะ และจุดเด่นของตัวนี้ล่ะคะ
ค่ะ จุดเด่นค่ะก็คืออย่างแรกนะคะก็คือเรื่องเนื้อครีมค่ะไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยในครีมของเรายังใส่เป็นนาโนวิตามินซีกับ
ค่ะ
อี นะคะซึ่งเป็นลักษณะเป็นเม็ดบีด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสีเหลืองทองนะคะลูกค้าเปิดมาก็จะเห็นเลยค่ะว่ามีอยู่ในเนื้อครีมนะคะแล้วก็สามารถคลึงสู่ผิวได้โดยตรง
ค่ะ
ค่ะ
อันก็เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมากเลยใช้แล้วเห็นผลในระยะเวลานานไหมคะกว่าจะเห็นว่าขาวขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับการเห็นผลนะคะเราสามารถเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะได้ภายใน ยี่สิบแปด วันเมื่อการเมื่อใช้อย่างต่อเนื่อง
ยี่สิบแปดวัน เมื่อใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากจะผิวขาวกระจ่างใส
ค่ะ
แล้วก็จากพันธุกรรมก็สามารถ
ใช่ค่ะก็สามารถปรับได้
ปรับได้ด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องริ้วรอยได้ด้วยอีกต่างหากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าสนใจมากๆสำหรับผลิตภัณฑ์ เอเดนเต้ ไวท์ ยูนิเวิร์ส
ค่ะ